สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันอีกเช่นเคยครับพ่อใหญ่กานต์คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดการเกษตรพี่น้อง พามาอัปเดตข้าวเจ้าดอ เออข้าวเจ้าดอวะ ข้าวหอมมะลิร้อยห้านาห้วย ตอนนี้กำลังถอกออกรวงแน่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ นี่รวงใหญ่รวงยาวอยู่ตัวนี่ <coughs> น่าใส่ปุ๋ยรอบเดียว <coughs> ขอโทษนะครับ บ่ฮู้ว่าเม็ดมันจะเต็มบ่ปีนี้ น้ำมันเวลาเขาใส่ปุ๋ยรอบเดียวมันบางทีมันก็มีปัญหาว่า ไอ้ ข้าวมันบ่ได้น้ำหนักเด้พี่น้องเพราะว่ามันกินปุ๋ยหน่อยแน่หยังแน่แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์มั่นใจอยู่อย่างนึงคือว่านาห้วยพ่อใหญ่กานต์ฝุ่นมันหลายน่ะนะ เพราะว่าเขาเบิ่งสภาพต้นข้าวแล้วต้นข้าวมันงาม เนี่ยเบิ่งแต่ละเนี่ย ต้นข้าวเฮามันงามต้นข้าวเฮามันสมบูรณ์ ถ้าต้นข้าวเฮาสมบูรณ์แบบนี้ อ่าพ่อใหญ่กานต์ก็เลยมั่นใจพ่อใหญ่กานต์ก็เลยใส่ปุ๋ยรอบเดียวนี่ เพราะว่าต้นข้าวมันสูงท่วมหัวเบิดเนี่ยแล้วก็ต้นเบิ่งต้นนี่ล่ะลำใหญ่ลำยาว รวงมันก็ใหญ่ยาวอยู่เด้เนี่ยออกมาเนี่ยก็ใหญ่ยาวอยู่เด้ ตอนนี้มันกำลังถอกมันยัง บ่ค่อยพร้อมเนาะครับเนาะข้าว อ่าหอมมะลิร้อยห้ากำลังถอก คาดว่าสิ้นเดือนนี้สิ้นตุลานี่ ก็น่าจะ ถอกพร้อมกันเบิดเนาะครับเนาะ น่าจะถอกพร้อมกันเบิดแล้ว เพราะว่า ตอนนี้มันก็ได้ช่วงจังหวะเวลา ในการถอกออกดอกออกรวงแล้วในการถอดยอดแล้วนะครับในในการถอกในการ ออกดอกออกรวงแล้วเข้า ส่วนข้าวเจ้าดอนี่มองนี่ข้าวเจ้าดอข้าวเจ้าดอบางม่องก็ก้มก็มี เบิ่งล่ะสุกกล้วยก็มี บางม่องก็กำลังออกก็มี แต่ว่า พ่อใหญ่กานต์เบิ่งแล้วน่าจะ ร่วมกันน่าจะปนกันทั้งข้าวเจ้าดอแล้วก็ข้าวกขสิบห้า ไอ้ซุ่มกลมๆที่มันแก่ๆออกเหลืองๆนี่น่าจะเป็นกขสิบห้าไอ้ซุ่มทอกพร้อมกับของพ่อใหญ่กานต์นี่น่าจะเป็นข้าวหอมมะลิร้อยห้าเนี่ยตอนเพิ่นหว่านเพิ่น น่าจะเอาข้าวปลูกมาผสมกันแล้วที่นี่ก็ลืมข้าวบัดนี้ บ่ฮู้ว่าอันไหนข้าวเจ้าดออันไหนข้าวกขสิบห้าเอามาร่วมกันบัดนี้หลงเจ้าของหลงนั่นน่ะ ของพ่อใหญ่กานต์นี่บ่ได้แล้ว <coughs> พ่อใหญ่กานต์นี่แยกไว้เขียนติดยังบ่พอในข้าวปลูกนั่น เขียนติดไว้ยังบ่พอพ่อใหญ่กานต์แยกอีกบัดนี้ แยกอีกต่างหากเด้ แยกเอาไว้คนละหม่องเลย ข้าวเหนียวหม่องหนึ่ง ข้าวเจ้าดอหม่องหนึ่ง <laughs> เออ ข้าวกขสิบห้านั่นละ ข้าวเจ้าดอ เอาไว้หม่องหนึ่งข้าวหอมมะลิข้าวปลูกนี่เอาไว้หม่องหนึ่งบัดนี้ เออ เอาไว้แล้วก็ทำเครื่องหมายไว้ ส่วน ข้าวกินก็เอากอง ข้าวกินกับข้าวขายเนี่ยเอากองหม่องเดียวกัน ข้าวกินกับข้าวขายเนี่ยเอากองหม่องเดียวกันอยู่ เพราะว่า เฮา ก็จะได้ฮู้เนาะเพราะว่าถ้าหากว่าเฮา อ่าเอาไปขายเนี่ยเฮาก็จะได้คัดออกว่า เฮาก็จะได้คัดเอาว่าเอาไว้กินส่ำใดเนี่ยนะ อ่าพยาการคัดออกบัดนี้ ก็เลย บ่หลงข้าวปลูก ก็เลยบ่หลงข้าวปลูกปีนี้ <laughs> อ่าเวลาเฮาหว่านมัน เวลาเฮาหว่านปนกันข้าวเจ้าดอกว่าเฮา มันถอกก่อนบัดนี้ มันออกร่วงก่อน ว่าเฮาจะได้ เก็บเกี่ยวพร้อมกันนี่ข้าวเจ้าใหญ่ ก็กำลังก้มนี่ ข้าวเจ้าดอมันเหลืองสุกกล้วยล่ะ พอเฮาตอนเฮามาเก็บเกี่ยวปุ๊บ ข้าวเจ้าหอมมะลิร้อยห้านี่กำลัง กำลังสุกกล้วยกำลังเหลืองจังซี่นี่โอ้ยข้าวเจ้าดอขอบแล้วบัดนี้ นี่แหละพยาการก็เลยบ่มักก็เลยแยกชัดให้มันชัดเจนไปเลย อันไหนข้าวเจ้าดออันไหนข้าวกขสิบห้า อันไหนเป็นข้าวหอมมะลิร้อยห้า แยกให้มันชัดเจนไปเลยเนาะ เพราะว่ามันจะได้ เอ้าได้ปลาบ่ โอ้พอดีเจอ ไทยบ้านพี่น้องมาใส่ ไหนไหนเบิ่งเนี่ยปลาอีหยัง
โอ้ยปลาขาวเลยนะปลาคอ
โอ้ได้หลายเติบอยู่เต็น
ไม่ได้ปิ้งนะ
ปลากระแยงเนาะนี่เนาะ
อันนี้ปลากด
ปลากดบ่นี่
อืม
โอ้นี่
ปลาเข็งปลาดุก
อันนี้ก็ปลากดบ่
ปลาดุก
ปลาดุก
เออ
โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวเนาะ
ไม่ได้ปิ้ง
เออพอได้ปิ้งเอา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  เจอเอาเพิ่น มา เพิ่นเอิ้นอีหยังบ่ได้ใส่หยังบ่เนี่ย เออใส่หม่องใส่หม่อง มาใส่หม่องนี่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 ใส่หม่องม่องหน้าห้วยนี่แหละนะ คูหน้าห้วย ถ้าขยันใส่หม่องใส่หยังมันก็สำบายละพี่น้องเพราะว่าแนวกินบ่อึดบ่อยากดอก แต่ว่าพยาการเอาแต่ปลาลุงลีฮะแล้วง่ายเนาะครับเนาะ อ่าบ่ได้ลงน้ำลงใน ใส่หม่องมันต้องลงน้ำเนาะมันต้องลงน้ำ ถ้าบ่ใส่ถ้าบ่ลงน้ำมันก็ย้ายมองบ่ได้ นี่แหละห้วย ปีนี้นี่ห้วยน้ำมันน้อยเพราะว่าที่จริงมามันพี่เด้มันขึ้นมาอยู่ค่าพี่เด้สู้ปีอ่ะ ปีนี้น้ำมันน้อยโพดเพราะว่าฟังประตูน้ำทั้งพุ่นน่ะ เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดประตูน้ำมันทลายลงไปเลย เป็นปล่องลงไปเลยบัดนี้ น้ำก็เลยเหลือน้อย พอยการจะสูบใส่มันจะสูบใส่ได้บ่ได้บ่ฮู้มันก็จะแห้งจะบกจัก อ่าแต่ก็ว่ามีโซลาร์เซลล์อยู่แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เปิดให้ใช้นะนะโซลาร์เซลล์ก็ได้ อ่าก็เฮ็ดคือเก่าเนี่ยมันให้หน้าก็ได้นี่เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์เก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิร้อยห้าแล้วอัดเฟียงเรียบร้อยก็ ประมาณปลายธันวามกราต้นปีมกราพอละพ่อใหญ่กานต์ถึงจะได้ปลูกมันให้หน้า อ่าปลูกมันให้หน้าเขาก็ใส่ปุ๋ยรอบเดียวเลยใส่ตอนเขา อันนี้ละปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าผสมยูเรีย เอาเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ไถกบแล้วก็ยกล่องเลยนะนะ อ่าแล้วก็ปลูกเสียบไปเลยไม่ต้องได้ใส่ปุ๋ยอีก อ่าหัวก็ซ้ำหนึ่งนี่ละ ก็ไข่อยู่ดอก มันได้สองอย่างหนึ่ง เขาได้ เงินช่วง ก่อนเพาะปลูกปีหน้า ปีหกเจ็ด สอง ซุ่ม มันสำปะหลังซุ่มใบมันซุ่มลำมันซุ่มฝุ่นซุ่มหยัง มันก็เฮ็ดให้ข้าวเฮางามปรับสภาพดิน ให้ดินเฮามันดีขึ้นมามีอินทรีย์วัตถุมีอาหารให้กับต้นข้าวเฮาได้แบบปีนี้ เฮาก็ประหยัดต้นทุนในการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยรอบเดียวเลยนี่ใส่ปุ๋ยรอบเดียว ปุ๋ยรับร่วงอย่างเดียวเลยปุ๋ยสูตรแต่กอบ่ต้องได้ใส่เพราะว่ามันได้กินฝุ่นกินหยังอยู่แล้ว แล้วปีหน้าพ่อใหญ่กานต์จะเอาขี้ไก่มาใส่นี่ เอาขี้ไก่แกบพี่น้อง เพราะว่าขี้ไก่อัดเม็ดพ่อใหญ่กานต์เศร้าแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าภาคหลังมานี่มีปัญหาเรื่อง ขี้ไก่อัดเม็ดแล้วเนาะครับเนาะขี้ไก่อัดเม็ดนี่พ่อใหญ่กานต์บ่ เห็นนำแล้วล่ะเพราะว่ามัน มันผสมดินหลายแล้วนะครับเนาะ อ่าเวลาเกษตรกรต้องการใส่นี่ โรงงาน อ่า เฮ็ดมานี่ เอฟ ซี เพิ่นว่ามันบ่ค่อยได้มาตรฐานเท่าใด เนาะครับเนาะบ่ได้บอกบ่ได้บอกยี่ห้อหรอกว่ากาอีหยังเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันมันมีปัญหา ขี้ไก่อัดเม็ดนะ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยเอาขี้ไก่แกบเนี่ยชัวร์ที่สุดเลยก็คือขี้ไก่แกบ โอ้ยเข้างามพี่น้องเอ้ยปีหน้าพ่อใหญ่กานต์จะใส่ เอ่อนาห้วยนี่ล่ะแต่ว่าต้องกำจัดวัชพืชเด้อพี่น้อง กำจัดวัชพืชก็หนึ่งตัดใบเข้าต้นเข้าละอย่างที่สองก็พ่นสารเคมีพ่นยาฆ่าหญ้า เนาะครับเนาะมันถึงสิงามถึงสิได้เข้า เพราะว่าขี้ไก่อัดเม็ด มันหญ้ามันหลายเด้อพี่น้องเวลาเฮาใส่นั่น อ่าเวลาเฮาใส่หญ้ามันขึ้นมาหลาย อ่าหญ้าพอหญ้ามันขึ้นมาหลายแล้วโอ้ ถ้าเฮาบ่กำจัดวัชพืชบ่ตัดปลายเข้าบ่กำจัดวัชพืชบ่พ่นสารเคมีนี่บ่ได้กินข้าวเลยแล้วหญ้าแน่นตึ๊บ <laughs> อืม อ่าติดตาม เข้าเนาะครับเนาะเข้าเจ้าใหญ่ตอนนี้กำลังถอดออกดอกออกร่วงเอาน้ำไว้ซะก่อนเด้อพี่น้อง ให้มันก้ม พุ่นละ อ่าปลายมันเริ่มสุกกล้วยมันละเฮาค่อยเป่งน้ำเฮาค่อยเป่งน้ำออก อ่าค่อยเป่งน้ำออก ข้าวเจ้าใหญ่ หอมมะลิร้อยห้า อ่าพ่อจัดการเปรียบเทียบให้เบิ่งนี่มองนี่นี่พ่อจัดการตัดนี่นี่พ่อจัดการตัดเบิดเลยนี่พ่อจัดการตัดปลายเข้า แต่ว่าเบิ่งทางพุ่นเห็นบ่มันจะสูงกว่า พ่อจัดการตัดมาหลายเด้ตัดตัดฮอดนี่ ตัดฮอดที่มันสูงๆนี่เห็นบ่เนี่ยต้นข้าวมันจะเห็นอยู่เป็นเคิกอยู่เนี่ยมันจะสูง อ่าเปรียบเทียบเบิ่ง ระหว่างรวงข้าวมันเนาะครับเนาะพอๆกันบ่หรือว่าจังไหนเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ไผเบิ่ง อ่าทางพุ่นเนาะครับเนาะมันมันถึงสิเห็น แต่ว่ามาเบิ่งหม่องที่ตัดนี่ก่อนหม่องที่ตัดเฮาตัดใบข้าวนี่มันดีอย่างนึงพี่น้องเพราะว่าใบมันจะบ่หลายเด้ ใบมันจะบ่หลาย นี่ใบใบเบิ่งใบมันน่ะมันจะบ่หลาย มีแต่รวงข้าวทั้งนั้นนะนี่นี่เดี๋ยวอีกจักหน่อยนึงพอมันขึ้นมาสูงๆแล้วพอมันจะก้มนี่เฮาสิเห็น เฮาสิเห็นรวงแต่มีแต่รวงข้าว แปลงที่เฮาตัดน่ะมันจะมีแต่รวงข้าว แต่ว่าซุ่มที่เฮา ซุ่มที่แต่ว่ารวงมันสู้สู้เข้าบ่ตัดบ่ได้ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ตัดไปเข้านี่รวงมันใหญ่มันยาวกว่าถ้าให้ปุ๋ยซ้ำกันถ้าดินมันดีซ้ำกันเด้แปลงเดียวกันเด้ บ่ได้เปรียบเทียบไปแปลงอื่นเนาะครับเนาะถ้าเปรียบเทียบไปแปลงอื่นดินอาจจะบ่ดีก็ได้ อ่ารวงมันจะน้อยลงก็ได้แต่ว่าเบิ่งแปลงเดียวกันนี่ละง่ายสุดละ แล้วถ้าหากว่าเฮาบ่ได้ตัดปลายเข้านี่ใบมันจะหลาย ใบเข้ามันจะใหญ่มันใบเข้ามันจะใหญ่แล้วใบเข้ามันจะหลายต้นมันจะอ้วนกว่า รวงเข้ามันก็เลยใหญ่รวงเข้าก็เลยยาวกว่าซุ่มที่เฮาตัด เนี่ยมันก็ดีอย่างเสียอย่างหั่นล่ะเนาะ อ่าแต่ว่าเข้าบ่ได้ตัดนี่ ส่วนมากถ้าลมหลายๆหรือว่าฝนตกนี่โอ้ย ถ้าลมแห้งๆนี่ลม ลมหนาวมานี่มันไปก่อนหมู่ละ มันไปก่อนหมู่ละเพราะว่าหยังเพราะว่าเข้ามันสูงมันล่ม ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการใส่ปุ๋ยพร้อมเด้ ถ้าเฮาใส่ปุ๋ย อ่าโตหน้าหลาย โตหน้าหลายก็คือยูเรีย เอ็น พี เค ไนโตรเจนนะครับเนาะก็คือใส่ไนโตรเจนหลายหรือว่าปุ๋ยโตหน้าหลายๆเนี่ยปุ๋ยยูเรียหลายๆเนี่ยต้นข้าวมันอ่อนพ่อใหญ่กานต์ถึงแนะนำให้เวลาปุ๋ยรับร่วงเนี่ยให้ใส่ปุ๋ยเต็มสูตร เพื่อที่จะให้ต้นข้าวมันแข็งแรงเวลาลมมานี่ช่วงนี้ละเวลาข้าวเฮาก้มจังน้อยเนี่ยลมมานี่ต้นข้าวเฮายังอยู่คือเก่า ถ้าเฮาใส่แต่ปุ๋ยยูเรียนี่มันงามแต่ใบใบมันก็หลายรวงข้าวมันก็ดีเบิดหั่นละพี่น้องแต่ว่าต้นข้าวมันอ่อนแอพอลมมานี่มันไปก่อนหมู่ด้วยมันนี่มันล่ม เออมันล่ม อ่าถ้าเฮาใส่ปุ๋ยเต็มสูตรก็คือมี เอ็น พี เค ครบทั้งสามโตเลยทั้งโตหน้าโตกลางโตโตท้ายเพิ่นเอิ้นว่าปุ๋ยเต็มสูตร มันจะเฮ็ดให้ต้นข้าวแข็งแรงลำต้นก็แข็งแรงรากก็แข็งแรง ใบข้าวก็แข็งแรง อ่ารวงข้าวก็ใหญ่ก็ยาวคือเก่า อ่าเวลาลมมาซ้ำนึงนี่มันบ่ไปก็เขาแล้วมันก็ยืนต้นสักลากอยู่หั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยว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 พ่อใหญ่กานต์ไผเบิ่งทางพุ่นอันนี้พ่อใหญ่กานต์ตัดอยู่นี่นี่นี่ตัดเห็นบ่ มันก็ลวงใหญ่ลวงยาวอยู่เด้มันก็ขึ้นอยู่กับหน้าน้ำเนาะครับเนาะ เพราะว่า <coughs> พ่อใหญ่กานต์ปลูกมันไถนาละฝุ่นมันหลายพี่น้อง ฝุ่นมันหลายพ่อใหญ่กานต์ใส่ปุ๋ยรอบเดียวนี่นี่มาติดตามนาใส่ปุ๋ยรอบเดียวนาห้วยพื้นที่ทั้งหมดสิบไร่ หว่านปุ๋ยรอบเดียวพี่น้อง หว่านปุ๋ยรอบรวงใส่สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า ปุ๋ยสูตรเสมอสองส่วน ยูเรียหนึ่งส่วนปุ๋ยรับรวง สูตรพ่อใหญ่กานต์ อ่าก็ให้มันเป็นปุ๋ยเต็มสูตรพี่น้อง ให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยเต็มสูตรไปเลยอันนี้มองนี่เนาะครับเนาะเออนี่นี่นี่มันจะเห็นเลยนี่ อ่ามองมองที่เขาตัดกับบ่ตัดนี่นี่นี่เห็นบ่ดิ นี่พี่น้องพ่อใหญ่กานต์ตัดฮอดนี่ นี่เห็นบ่มันจะเป็นเคิกอยู่นี่เลยเนี่ย เป็นเคิกอยู่นี่เลยฝั่งทั้งพี่บ่ได้ตัดฝั่งนี่มันตัดมันจะต่ำกว่า มันจะต่ำกว่าแต่ว่า มันต้องอยู่มุมสูงอีกจักหน่อยเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์พาไปเบิ่งทางพุ่นนะอ่าเพราะว่าทางกลางซุ่มนี่จากนี่ไปพ่อใหญ่กานต์บ่ได้ตัดเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ไปเบิ่งทางพุ่นมันจะเห็นชัดเจนพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่พี่น้องอยู่มุมสูงละอยู่บนคันแท่นะครับนะ คันแท่มองถึงเทิงนี่มันจะสูงกว่าข้างล่าง เอ่อนี่เห็นบ่นี่นี่นี่เห็นชัดเจนเลยอ่าฝั่งพี่พ่อใหญ่กานต์ตัดฝั่งนี่บ่ได้ตัด อ่า แต่ว่าฝั่งทางพี่เขายังบ่ทันถอกเด้อเนาะครับเนาะ บ่คือฝั่งทางพุ่นทางพุ่นมันถอก เกือบจะพร้อมแล้วเด้แต่ว่าฝั่งนี่มัน ยังบ่ทันได้ถอกเท่าใด อ่าทั้งเข้าปลูกทั้งเออทั้งตัดและบ่ตัด เออแต่ว่าเข้าเข้าตัดนี่ ฝั่งนี่มันต่ำพี่น้องเห็นบ่เนี่ยมันต่ำฝั่งนี่มันต่ำฝั่งพี่มันจะสูงมันจะเห็นชัดเลย <coughs> แต่ก็มันก็บ่ห่างไปเท่าใดล่ะประมาณห้าเส้นเจ็ดเส้นนี่ล่ะเออประมาณ ห้านิ้วเจ็ดนิ้วนี่ล่ะแตกต่างกัน อ่าแตกต่างกัน แต่ว่าเข้าซุ่มที่บ่ได้ตัดนี่เบิ่งได้สายตาแล้วก็บ่มีล่มจักหม่องถ้านากว้างๆแบบนี้นาผืนเดียวนาแปลงใหญ่แบบนี้ถ้าเฮาถ้ามันล่มนั้นมันจะเห็น อ๋อรูปกลางไปเลยเนาะมันจะเห็นรูปกลางไปเลย แต่เบิ่งด้วยสายตาแล้วพยาการอยู่คูทั้งห้วยเบิ่งเข้ามากก็คือกัน อ่าบ่มีล่มจักหม่องอยู่ยังบ่ทันได้ล่มเข้ายังบ่ทันได้ล่มอยู่ของพยาการนี่ อ่าพื้นที่ สิบไร่เนาะครับเนาะนานาห้วยก็ยังบ่ทันได้ล่ม อ่ายังบ่ทันได้ล่ม อันนี้ติดตามในส่วนของการให้ปุ๋ยรอบเดียวนาห้วยหว่านปุ๋ยรอบเดียวปุ๋ยรับรวงไปเลย ทีนี้ก็มารอเบิ่งพี่น้องว่ารวงเข้า มันจะเต็มตรงบ่มันแป้งมันจะเต็มเม็ดบ่ แล้วรวงเข้ามันจะใหญ่จะยาวบ่มันเวลามันเปรียบเทียบแล้วก็ลองลองมาเบิ่งพิจารณาว่า เฮาใส่ปุ๋ยรอบเดียวเนี่ยมันดีบ่ อ่าแต่ว่าดินสภาพดินเฮาต้องมั่นใจว่าดินเฮา ดินดินนาเฮาเนี่ยมันดีเด้ อ่ามีฝุ่นมีหยังเนาะครับเนาะเพราะปุ๋ยสูตรแตกกอนี่เฮาบ่ต้องได้ใส่ก็ได้มันงามอยู่แล้วเนี่ยอย่างสมมุติเฮาใส่ฝุ่นขี้ไก่หลายๆนี่เฮาบ่ต้องได้ใส่ปุ๋ยเริ่มต้นก็ได้เฮาไปหว่านปุ๋ยรับรวงไปเลยนั่นนะอืมเฮาต้องมั่นใจทีนี้ก็เดี๋ยวมาเปรียบเทียบว่ารอให้ข้าวมันเหลืองซะก่อนถ้าข้าวมันเหลืองตอนใกล้จะเก็บเกี่ยวเนี่ยเฮามาเปรียบเทียบอีกอีกเทียนึงว่าการใส่ปุ๋ยรอบเดียวนาข้าวเฮามันเต็มเม็ดเต็มตรงบ่แล้วก็น้ำหนักดีบ่เดี๋ยวมาแกะเม็ดเม็ดเบิ่งว่ามันเป็นจังไดเนาะครับเนาะเอาฝากไว้พี่น้องฝากไว้ให้คิดเนาะเป็นข้อคิดอ่าการเฮ็ดนาใส่ปุ๋ยรอบเดียวนาห้วยทั้งหมดสิบไร่พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดใส่ปุ๋ยรอบเดียวนี่ทั้งเทิงก็คือกันพี่น้องนี่กำลังถอกคือกันนะอืมการใส่ปุ๋ยรอบเดียวปีนี้ว่ามันได้ผลผลิตเพิ่มบ่หรือว่ามันลดลงหรือว่ามันคุ้มกับการลงทุนบ่เนาะครับเนาะเพื่อที่จะประหยัดต้นทุนมันประหยัดได้บ่หรือว่าต้องใส่ปุ๋ยกลับมาใส่ปุ๋ยสองรอบสามรอบคือเก่าแน่ๆอืมเอาคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ